คนต่อคิวยาวขนาดนี้สงสัยมากๆเลยค่ะ ว่าที่นี่คือร้านอะไรคำตอบคือร้านโรตีสายไหมอบีดินประนอมแสงอรุณค่ะ โรตีสายไหมความอร่อยคู่คนอยุธยา ขายมามากกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้วค่ะโรตีสายไหมร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องแป้งโรตีสายไหมค่ะ
Wow.
ที่มีความหนากำลังดี นุ่ม อร่อยโดนใจใครหลายคนเลย ส่วนสายไหมมีความเนื้อฟู และมีให้เลือก สอง แบบค่ะ มีแบบธรรมดาเนื้อสีขาว และแบบสีเขียวใบเตยค่ะ ในเรื่องของราคามีตั้งแต่ชุดละ สามสิบ บาท ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท และ สามร้อย บาทค่ะ ถ้าใครอยากได้แป้งห่อสายไหมเพิ่ม ก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะคะ ในราคาห่อละ ยี่สิบ บาทค่ะ พนักงานที่ร้านแจ้งว่าโรตีสายไหมอาบิดินประนอมแสงอรุณ สามารถเก็บไว้ทานได้ สอง วันนับจากวันที่สั่งซื้อนะคะ ซึ่งเราทดลองแล้วค่ะว่า สาม วันก็ยังอร่อย แป้งก็ยังนุ่ม สายไหมก็ยังฟู น่ากินอยู่ค่ะ ดีงามมากเลย ถึงลูกค้าจะต่อคิวยาวขนาดนี้ แต่ระบบการจัดการของทางร้านดีงามมากเลยนะคะ พนักงานเตรียมสินค้าและพนักงานขายมีจำนวนเยอะเพียงพอกับจำนวนลูกค้าที่มาต่อคิวสั่งซื้อค่ะ และมีการรันคิวที่ดี จึงทำให้ลูกค้าไม่ต้องหงุดหงิดรอคิวนานค่ะ โรตีสายไหมอาบิดินประนอมแสงอรุณมาไม่ยากเลยนะคะ
Wow.
เพราะร้านตั้งอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลอยุธยาเลยค่ะ สังเกตง่ายมาก ถ้าเห็นคนต่อคิวยาวๆ ใช่ค่ะ คุณมาถูกร้านแล้ว